วันนี้นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานคืนความสุขให้เธอเยาวชน ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองถนนสุขุมวิทเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะผู้บริหารระดับสูงตลอดจนคณะครูนักเรียนให้การต้อนรับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าสิ่งที่ต้องการพัฒนาในวันนี้คือเรื่องความรู้และการศึกษา ซึ่งประเทศเดินหน้าได้ช้าเพราะขาดแคลนบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งวิทยาศาสตร์มีความสำคัญที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ทุกอย่างจะต้องเดินหน้าไปพร้อมกัน ทั้งวิทยาศาสตร์และการรักษาสิ่งแวดล้อม นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าต้องการให้ความสำคัญกับเยาวชน เช่นเดียวกับการปฏิรูปประเทศต้องใช้ระยะเวลา จึงขอให้ช่วยกันลดแรงกดดัน ซึ่งรัฐบาลกำลังแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้น แต่ทุกอย่างจะต้องดำเนินการตามกระบวนการ พร้อมใช้ทั้งนี้นะคะพร้อมใช้อำนาจเพื่อให้ประเทศชาติมีความปลอดภัย